วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมวอลเลย์คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการกระโดดเสิร์ฟของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกันบ้างครับ ที่แน่นอนว่าเราเริ่มได้เห็นการกระโดดเสิร์ฟปีนี้จริงๆจังๆของบุ๋มบิ๋มตั้งแต่รายการที่ลงเล่นให้กับทีม พี อี เอ ศรีสะเกษมาแล้วครับ แต่ตอนนั้นบุ๋มบิ๋มยังกระโดดเสิร์ฟแบบเบาๆ ไม่ได้หนักอะไรมากครับ เพราะว่าทีมที่แข่งด้วยนั้นก็อาจจะยังไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ แต่เมื่อมาในรายการ ซี วี League เราก็ยังคงได้เห็นบุ๋มบิ๋มกระโดดเสิร์ฟ แฟนๆ หลายๆคนก็มีลุ้นเลยครับว่ารายการต่อไปในคัดโอลิมปิก บุ๋มบิ๋มจะยังคงกระโดดเสิร์ฟหรือไม่ ซึ่งแอดมินคิดว่ามีโอกาสสูงครับ ที่หลังจากนี้บุ๋มบิ๋มอาจจะเปลี่ยนจากยืนเสิร์ฟปกติมาเป็นกระโดดเสิร์ฟแล้ว ซึ่งเรามาพูดถึงประสิทธิภาพในการเสิร์ฟของบุ๋มบิ๋มกันบ้างครับ ตั้งแต่รายการที่ลงเล่นให้กับ พี อี เอ ยังเสิร์ฟไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เสิร์ฟเบาๆ แต่เมื่อมาในรายการ ซี วี League เราได้เห็นบุ๋มบิ๋มใส่น้ำหนักแบบเต็มมากขึ้น แล้วก็มีเสิร์ฟเอส เสิร์ฟหนักให้เห็นด้วยครับ ถือว่าเสิร์ฟได้ดีเลย ซึ่งหลังจากนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปครับว่าบุ๋มบิ๋มจะกระโดดเสิร์ฟหรือไม่ในรายการระดับโลก แต่แอดมินเชื่อว่ามีโอกาสสูงครับ ซึ่งถ้าบุ๋มบิ๋มเปลี่ยนเป็นกระโดดเสิร์ฟในรายการระดับโลก เชื่อว่าใส่เต็มแรงเต็มร้อยแน่นอนครับ เพราะถ้าเสิร์ฟแบบเบาๆ คู่แข่งก็รับได้ง่ายๆอยู่ดี ดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้บุ๋มบิ๋มครับ การกระโดดเสิร์ฟถือว่ามาดีมากๆ หลังจากนี้ก็คงจะมีการฝึกความชัวร์หรือว่าน้ำหนักเพื่อความสมบูรณ์แบบที่สุด สู้ๆครับบุ๋มบิ๋ม หากเปลี่ยนมาเป็นกระโดดเสิร์ฟในรายการระดับโลกเชื่อว่าทำได้ครับ